ฟาดใคร เปาโพสต์แรงจัดเต็มแบบรัวๆน้องซีนเสริมทัพทำชาวเน็ตสะดุ้งกันใหญ่ งานนี้ก็ทำเอากระตุกต่อมเผือกกันยกใหญ่เมื่อเปากิ่งกาญจน์อดีตนักร้องค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นและเจ้าของเพลงดังอย่างมงลงเพลงเร็วเพลงแรกในชีวิตของเธอหลังออกจากค่ายเพลงจนกวาดยอดวิวอย่างถล่มทลายกันมาแล้วล่าสุดสาวเปากิ่งกาญจน์นะครับโพสต์ข้อความแซ่บเวอร์ว่าเชื่อพี่หรือยังคะเด็กๆพร้อมกับอีโมจิรูปลิงที่กำลังปิดปากอยู่นอกจากนี้สาวเปาครับคอมเมนต์โพสต์ของตนเองด้วยเพลงมงลงเพลงเร็วเพลงแรกในชีวิตของเธอที่ตอนนี้ครับทะยานเข้าสู่ 20 ล้านวิวแล้วแถมยังโพสต์รูปโลโก้ของรายการฟ้ามีตารวมถึงสาวเปาโพสต์ภาพที่มีข้อความว่าร้ายกาจ ในขณะที่น้องซีนอดีตวงเกิร์ลกรุ๊ป Butterfly ที่ก่อนหน้าครับลาออกจากค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นด้วยเหตุผลว่าไปตรวจเจอก้อนเนื้อที่เข่าและคุณหมอให้พักรักษาอย่างต่อเนื่องก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า555ดังปุ๊ ทำเอาชาวเน็ตต่างสะดุ้งกันใหญ่ครับเข้ามาคอมเมนต์กันแบบรัวๆว่าเต็ม10ไม่หักชอบอย่างแรงแอบซับนะเนี่ยโอ้ยแม่ปังเรารู้นะ มือสั่นอยู่ใช่ไหม เวรกรรมมีจริงฟาดไปแล้วหนึ่งเชื่อมาตั้งนานแล้ว เชื่อด้วยตาตัวเองมาตั้งนานแล้วค่ะลูกสาวดูจากดาวพลูโตยังดูออกถ้าเขาดีเธอจะหนีออกมาทำไมอยู่ก็มีแต่เรื่องราวให้เหนื่อยใจอุ๊ฟเชื่อแล้วขอโทษที่เคยด่าเปาตอนนี้เบิกเนตรแล้วเด็กบางคนยังโง่อยู่ค่ะตาสว่างได้แล้ว เรียกว่านักร้องสาวอย่างเปากิ่งกาญจน์นะครับฟาดใครกันแน่โพสต์แรงแบบนี้ครับชักสงสัยแล้วเนาะ อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ